ศาลเนี่ยตัดสินนะคะให้จำคุกคุณเจ๋งดอกจิก ห้า ปี สี่ เดือนโดยไม่รอลงอาญาในคดีนะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายจากการชุมนุมนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
วันนี้มันยุติแล้วว่าผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยครับมีอาวุธและใช้อาวุธนะครับในการทำร้ายผู้อื่นด้วยการกระทำของผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นเป็นการก่อการร้าย ในต่างจังหวัดเนี่ยไปศาลากลางไปเผาไปอะไรพวกนี้ติดคุกตลอดชีวิตนะหลายคนด้วยนะครับ
ค่ะ คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการชุมนุมคือคุณทักษิณ แต่คุณทักษิณไม่เคยต้องรับผิดชอบจากไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมเลย
ดูสิครับแกนนำมันไม่ได้ติดคุกอ่ะ
อืม
แล้วลูกหลานชาวบ้านทั้งนั้นเลยไปติดคุกว่าต้องคิด ต้องเป็นบทเรียนนะครับแล้วเราถูกปลุกปั่นนะครับในสถานการณ์บางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องมีสติเราต้องคิดเองด้วยคุณทักษิณต้องได้บทเรียนแล้วคือชั้นสิบสี่เนี่ยอันนี้คุณทักษิณจะไปสู้คดียังไงครับถ้าเขาฟ้องคดีเหล่านี้ขึ้นมา
อืม แต่ปัญหาคือเรื่องมันก็ไปเงียบอยู่ในปปชอีก
ปปชเนี่ยก็มาจากสวความชั่วร้ายทั้งหมดในประเทศคือการหัวสวคือคุณฉีกรัฐธรรมนูญเลย
อืม
แต่เป็นการฉีกรัฐธรรมนูญโดยพลเรือนพรรคไหนก็ตามแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ก็ตามนะถ้ามีส่วนร่วมในการหัวสวคุณอย่าไปเลือกเลย
มันมีคำตัดสินถึงที่สุดค่ะของศาลฎีกานะคะเกี่ยวกับคุณเจ๋งดอกจิกนะคะว่าศาลเนี่ยตัดสินนะคะให้จำคุก ห้า ปี สี่ เดือนโดยไม่รอลงอาญานะคะในคดีนะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายจากการชุมนุมนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะเราจะได้พูดคุยนะในเรื่องนี้นะคะกับคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติค่ะนักกฎหมายนะคะสวัสดีค่ะพี่นิพิฏฐ์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะชวนพี่นิพิฏฐ์มาคุยเพราะว่าน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ทำเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการก่อการร้ายเนี่ยมาตั้งแต่ต้นๆเลยใช่ไหมคะ
เอ่อก็ก็ตามอยู่ก็ตามมาตลอดนะครับแต่ว่า
อืม
ไอ้เรื่องพยานหลักฐานอะไรเนี่ยเขาก็ว่ากันไปผมเพียงแต่ติดตามคดีว่า
อืม
เอ่อมีการเป็นผู้ต้องหาบ้างนะครับแล้วก็น้ำหนักทางคดีมันเป็นไปยังไงนะครับแล้ว ในระหว่างคดีเนี่ย จำเลยแต่ละคนมีพฤติกรรมยังไงบ้างอะไรทำนองนี้นะครับครับครับ
อืม ค่ะคำพิพากษานี้เนี่ยมันมันบอกอะไรเราบ้าง
เราไม่ไม่ต้องเถียงกันแล้วว่าการกระทำของผู้ชุมนุมนะครับเราไม่ได้ระบุตัวตัวตนของใครนะ
อืม
ว่าการกระทำของผู้ชุมนุมบางส่วน เป็นการก่อการร้ายคือมันมีการต่อสู้มาตลอดว่าการชุมนุมครั้งนี้ของเขาเป็นการชุมนุมโดยสงบ นะครับเปิดเผยปราศจากอาวุธ นะครับแต่ว่ารัฐบาลในในสมัยนั้นนะครับพอมีการชุมนุมรัฐบาลก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบแล้วนะครับผู้ชุมนุมมีอาวุธแล้วก็ยิงอาวุธมาใส่ บุคคลภายนอกอย่างเงี้ยนะครับศาลก็มีคำวินิจฉัยด้วยนะครับตอนนั้นว่าการชุมนุมนั้นมันไม่ชอบแล้วรัฐบาลสามารถจัดการได้ นะครับเราไม่ใช้คำว่าสลายการชุมนุมหรอกนะครับแต่ว่า
อืม
ศาลเองก็บอกว่าการชุมนุมนั้นไม่ชอบแต่ว่าก็มีการต่อสู้กันมาตลอดจนกระทั่งว่า ดี เอส ไอ ก็ไปจับ บุคคลมาประมาณทั้งยี่สิบสี่คนถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ประมาณยี่สิบสี่คนและมีอาวุธและก็ฟ้องในข้อหาก่อการร้าย ตัวจำเลยก็ยังสู้อยู่ว่าการชุมนุมของเขานี่ไม่เป็นการก่อการร้าย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้และตลอดไปนี่ ต้องจบแล้วว่าที่ท่านทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ บางส่วน
อืม
นะครับ บางบุคคลเนี่ย เป็นการกระทำที่เป็นการก่อการร้ายครับ
อืม ก็คือมันไปตอบคำถามในหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกับเถียงกันมาตลอดนะคะ ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่มี
ใช่
แต่ว่าคำตัดสินเนี่ยน่าจะชัดเจนในข้อเท็จจริง
ใช่ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับท่านครับเพราะว่า ผู้ที่ชุมนุมเป็นหมื่นน่ะมันต้องยอมรับนะครับว่ามันมีหลายส่วนหลายพันคนที่เขาไปชุมนุมตามที่เขาคิดว่าเขาสามารถทำได้
อืม
นะครับก็ก็ไปชุมนุมโดยโดยปราศจากอาวุธตามรัฐธรรมนูญเขาก็ทำได้อย่างนั้นนะครับแต่วันนี้มันยุติแล้วว่า ผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยครับมีอาวุธและใช้อาวุธนะครับในการทำร้ายผู้อื่นด้วยการกระทำของผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นผมใช้ก็บางส่วนนะครับเป็นการก่อการร้าย
อืม แต่แกนนำหลัก ๆ นี่คือรอดหมดเลย
แกนนำหลักๆรอดนะครับมีมีอยู่สองแกนถูกไหมครับ
อืม
มีอยู่สองคนซึ่งเข้าใจว่าตัดสิน จำคุกตลอดชีวิตและหลบหนีอยู่คนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็คุณเจ๋งอีกคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ มีท่านหนึ่งใช่ค่ะ อืม
ก็เอาเถอะนะครับเพราะว่าเวลาก็ฟ้องรวมกันไปเนี่ยนะยี่สิบสี่ ยี่สิบกว่าคนเนี่ย ไอการกระทำของบางคนเนี่ย นะครับเราอาจจะไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะได้จับได้ในขณะที่ไม่มีอาวุธก็ได้
อืม
ถูกไหมครับไม่มีการ ประทุษร้ายไม่มีการขู่เข็ญไม่มีการบังคับอะไรอันนี้ก็มันไม่เข้าองค์ประกอบของการก่อการร้ายนะครับแต่ว่าสองคนที่ศาลตัดสินเนี่ยไอ้สองคนนี้มีลักษณะที่เป็นการก่อการร้ายครับศาลเลยลงโทษหนักห้าปีกว่าครับ
อืม อืม ค่ะ คือมันมีวลีที่แบบคนคิดว่า เฮ้ย บางทีนะการปลุกปั่นเนี่ยมันอาจจะดูแล้วเหมือนกับอะไรคะ ไม่มีอาวุธอยู่ในมือก็จริง แต่อาวุธที่มันออกจากปากอะ อย่างเช่นแบบไม่ ไม่ ไม่มีอะไรปุ๊บ เผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มัน มันก็เลยแบบทำให้คนมองเหมือนกันเนาะว่า เฮ้ย ทำไมการปลุกโดยเร้าด้วย ด้วยคำพูดเนี่ย ความรับผิดชอบในทางกฎหมายมันถึงแบบว่าแตกต่างออกไป
จริงจริงจริงเรื่องเผาเลยพี่น้องเนี่ยเขาก็
อืม
ศาลก็ตัดสินว่าผิดนะครับ
อืม
นะครับหรือบางคนบอกว่า ผมเนี่ยเวลาตกใจขึ้นมาเนี่ยผมก็จะวิ่งเข้าไปในร้านทองบ้างจะวิ่งเข้าไปในห้างที่ขายของแบรนด์เนมบ้างและเวลาผมตกใจผมมักจะฉวยจะคว้า
อืม
สิ่งของมีค่าเป็นแบรนด์เนมกลับบ้านด้วยนี่มีมีมีคนพูดอย่างนั้นนะ
อืม
นะครับมีคนพูดอย่างนั้นและศาลก็ตัดสินว่าไอ้การพูดอย่างนั้นเลยครับมันเป็นการปลุกเร้า
อืม
นะครับให้ผู้ชุมนุมกระทำความผิดนะครับและศาลก็ตัดสินว่าผิดจริงๆด้วยครับ
อืม
เราไม่ระบุว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าผิดครับศาลก็ตัดสินว่าผิดครับ
อ่าแต่เป็นคนละคดีกับกรณีนี้
อ่าใช่
อ่า
ใช่เป็นคนละคดีกันนะครับและคดีนั้นมันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันทำให้เกิด
อืม
เพลิงไหม้
อืม
เกิดไฟไหม้นะครับแล้วก็ต้อง จ่ายค่าเสียหายให้กับเจ้าของร้านค้าต่างๆผมต้องจำว่ายี่สิบกว่าล้านซะด้วยซ้ำเลยครับแล้วก็เสร็จเด็ดขาดไปแล้ว
อ๋อ เท่ากับมันกลายเป็นไปเป็นคดีแพ่ง ไม่ ไม่โดนในเรื่องอาญาค่ะ
อาญาก็มีครับแต่อาญาเนี่ยเป็น
อ่า
เอ่อเป็นการยั่วยุ เป็นการส่งเสริมให้กระทำความผิดทรัพย์สินเสียหายทำให้เสียทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าเอ่อ ทำให้เกิดเพลิงไหม้ไอ้ไอ้ ไอ้พวกนี้ก็ เป็นการเป็นความผิดประมาทก็ต้องจ่ายค่าเสียหายเขา
อืม
นะครับแต่ว่า ข้อเท็จจริงบางคนเนี่ยนะครับเราต้อง ต้องคือบางทีคนเราก็คนไทยนี่ลืมง่ายนะครับอย่างไปในต่างจังหวัด
อืม
ถูกไหมครับในต่างจังหวัดเนี่ยไปศาลากลางไปเผาไปอะไรพวกนี้ติดคุกตลอดชีวิตนะหลายคนด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้มันมีพยานชัดว่าคุณเอาวัสดุเอาเชื้อเพลิงไปโยนเข้าไปในสวนราชการในศาลากลางอันนี้พวกนี้จำคุกหนักเลยนะครับแล้วก็คดีถึงที่สุดไปแล้วด้วย
อืม อืม
นะครับแต่ว่าใน ในกรุงเทพเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไอ้การที่จะเห็นว่าก็เอาน้ำมันก็จะเอา วัตถุต่างๆโยนเข้าไปแล้วเกิดเพลิงไหม้นี่มันมันไม่ชัดขนาดนั้นแต่การปลุกร้าวทำให้เกิดเพลิงไหม้นี่ศาลตัดสินว่ามีอยู่แล้วนะครับแต่ผมว่าอย่างนี้ครับเอาเถอะยังไงก็ตามนะครับการกระทำของผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นการก่อการร้ายแล้วจบแล้วครับ
อืม ค่ะ อืม ได้บทเรียนอะไรบ้างคะ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นมามากกว่า สิบ ปีแล้วเนี่ย แล้วก็สุดท้ายมีคำตัดสินออกมาแบบนี้
ประชาชนเอง เอ่อก็ต้องต้องเป็นบทเรียนนะครับเวลาเราเชื่อความเชื่อของเราเนี่ยนะครับเวลาเราถูกปลุกปั่นนะครับในสถานการณ์บางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องมีสติเราต้องคิดเองด้วย
อืม
นะครับเราต้องคิดเองว่าการที่แกนนำผู้ชุมนุมนะครับปลุกปั่นอย่างนั้นและก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมันผิดหรือถูกเราต้องคิดเองเหมือนกับผมกำลังเปรียบเทียบว่าเรื่องเรื่องการเลือกตั้งนี่ครับ
ค่ะ
เรื่องการเลือกตั้งนี่เวลาหัวคะแนนไปบอกเออต้องเลือกคนนั้นนะได้เงินเท่านั้นมีชื่อไปแล้วยัง ทำไมเราต้องเชื่อหัวคะแนน
อืม
ทำไมเราทำไมชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเวลาเลือกใครสักคนหนึ่งทำไมคุณต้องเลือกตามที่หัวคะแนนมาบอกคุณที่บ้าน คุณคิดเองไม่ได้เหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นหัวคะแนนคุณก็ว่าไปที่ไปโฆษณาหาเสียงไปแต่ว่าสุดท้ายเวลาคุณกากบาท คุณต้องคิดเอง
อืม
ปัญหาบ้านเมืองเราวันนี้เวลาเวลาตัดสินใจเลือกเลือกเรื่องอะไรแล้วแต่เราเลือกตามที่คนข้างบ้านเนี่ยบอกให้เลือก
อืม
เปรียบเหมือนคดีนี้ครับที่เราคุยกันอยู่เนี่ยการชุมนุมที่เป็นการก่อการร้ายเนี่ยเวลาแกนนำบอกเอาน้ำมันมาคนละขวดบุกเข้าไปเลยนะครับเราต้องต่อต้านรัฐบาลที่มาโดยไม่ชอบนะครับไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเราก็เชื่อเขาเราโดยเราเราไม่ได้ทบทวนโดยใช้สติปัญญาเฮ้ย รัฐบาลเนี่ยเขาก็เลือกก็ตั้งกันใน รัฐสภานี่ นะครับเพราะฉะนั้นจะว่าเขามาไม่ชอบได้ยังไงจะไปขับไล่เขายังไงจะเอาอาวุธไปเข่นฆ่าเขาทำไมอ่ะนะครับสุดท้ายมันก็ลงเอยอย่างเงี้ยในในในสมัยหนึ่งในสมัยของคุณทักษิณของคุณยิ่งลักษณ์อะไรพวกนั้นอ่ะมันเป็นการชุมนุมขับไล่รัฐบาลแล้วเป็นการก่อการร้าย
อืม
สุดท้ายเนี่ยคนเหล่านี้นะครับติดคุกหมดแล้วมาถึงในคดีที่ต่อความผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เห็นไหมครับคน ยี่สิบสามสิบ คนต้องติดคุกบางคน สามสิบสี่สิบ ปีนะ
อืม
กระทำซ้ำซ้ำซากซากอย่างเงี้ย แล้วแกนนำดูสิครับแกนนำมันไม่ได้ติดคุกอ่ะ
อืม
แล้วลูกหลานชาวบ้านทั้งนั้นเลยไปติดคุกมันต้อง ต้องคิด ก็บอกว่าระบอบประชาธิปไตยมันเสียหายอย่างหนึ่งคุณต้องจำได้นะก็คือ
ค่ะ
เป็นระบบที่มีจุดอ่อนคือใช้ความรู้สึกและใช้ความเห็นแทนความรู้
อ๋อ อืม
<laughs> เราไม่ค่อยใช้ความรู้นำเท่าไหร่ครับ
อืม และตอนนี้ความรู้สึกหนักเลยด้วย
ใช่ใช่ความรู้สึกหนักมากตอนนี้ใช้ความรู้สึกเหนือเหนือเหตุผลเหนือความรู้มาก
อืม อืม
เนี่ยก็เลยบอกว่าไอ้ประชาธิปไตยเนี่ยมันก็พูดได้แหละนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนต้นไม้นี่แหละประชาธิปไตยเปรียบเหมือนต้นไม้มันไม่ได้หมายความว่าไอ้ต้นไม้นี้มันจะเจริญงอกงามได้ในดินทุกชนิดนะ
อืม
ประเทศบางประเทศภูมิศาสตร์บางเรื่องพื้นที่บางเรื่องประชาธิปไตยก็งอกงามแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า มันจะงอกงามในประเทศไทยในในทุกส่วนเหมือนกันครับ
เราพูดถึงเรื่องของการชุมนุมเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการชุมนุมคือคุณทักษิณแต่คุณทักษิณไม่เคยต้องรับผิดชอบจากไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมเลยที่น่าสนใจคือเดี๋ยวคุณทักษิณกำลังจะออกจากเอ่อเรือนจำแล้วค่ะเขาบอกว่าจะได้รับการพักโทษในเอ่อเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้คุณนิพิฏฐ์คิดว่าถ้าคุณทักษิณออกมาเที่ยวนี้เนี่ย
อ่ะ ครับ
พฤติกรรมคุณทักษิณจะแตกต่างไปไหม
อ่าผมว่า คุณทักษิณเองนะครับ เมื่อกี้เราเราคุยกันว่าประชาชนควรได้บทเรียนนะครับเที่ยวนี้ผมคิดว่าเราต้องพูดกลับมาคุณทักษิณต้องได้บทเรียนแล้ว
อ่า อืม
คุณทักษิณต้องได้มันไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าคนที่เคยมีอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งสองครั้งใช่ไหมครับแล้วมีเงินติดลำดับโลกด้วยติดลำดับต้นๆของประเทศเนี่ยจะไปติดคุกอยู่อย่างนั้นนะครับคุณทักษิณต้องได้บทเรียนและถ้าคุณทักษิณยังไม่ได้บทเรียนมันจะมีสองเรื่องนะครับที่ที่ติดตามตัวคุณทักษิณอยู่
อืม
เรื่องแรกคือคดีหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งอัยการก็อุทธรณ์อยู่ถูกไหมครับ เรื่องต่อไปอันนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยผมก็เป็นนักกฎหมายนะผมคิดไม่ออกเลยคุณทักษิณจะสู้คดียังไงอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือชั้นสิบสี่
อ่า
คือชั้นสิบสี่เนี่ย เอ่อมันชัดแล้วโดยคำพิพากษาศาลฎีกาว่าคุณทักษิณยังไม่ ยังไม่ได้รับโทษถูกไหมครับ
อืม
แล้วการที่คุณทักษิณยังไม่ได้รับโทษศาลก็ขมวดข้อเท็จจริงว่าเป็นการกระทำของแพทย์หรือเจ้าหน้าที่บางส่วนซึ่งคุณทักษิณเนี่ย รู้ด้วย ตัวเองได้ประโยชน์ด้วย นะครับอันนี้คุณทักษิณจะไปสู้คดียังไงครับถ้าเขาฟ้องคดีเหล่านี้ขึ้นมา
อืม เป็น
คุณทักษิณก็ต้องกลับเข้าไปอีก
เออ แต่ปัญหาคือเรื่องมันก็ไปเงียบอยู่ในปปชอีก
ยังไงมันก็ต้องมันต้องเดินอยู่ดีครับ
อืม
นี่แหละครับที่ที่ที่ผมกังวลอยู่ว่าเวลาเราคิดเรื่องนี้นะครับเราต้องคิดให้ครบวงจรนะครับเพราะว่าปปชเนี่ยก็
อืม
ก็มาจากสว
อืม
สวนี่เราก็ ตั้งข้อสงสัยว่าเอ้ยมันมาจากการหัวนี่ เพราะนั้น คนที่คุมปปชอยู่มันก็ต้องเกรงใจคนที่ตั้งเข้ามานะครับ มันเป็นวงจรหมดเลยนะผมคิดความชั่วร้ายทั้งหลายในประเทศนี้ ที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับต้องคิดให้ดีนะครับคิดให้ถึงแก่ความชั่วร้ายที่ทั้งหมดในประเทศนี้ที่มันมันชั่วร้ายจริงๆก็คือการหัวสวครับ
อืม อืม
มันมาปฐมเหตุจากเรื่องนั้นเลยครับ เราลองคิดดูดิครับ เออ เราไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า วันดีคืนดีประเทศไทยเนี่ยมันจะมีการกล่าวหาปปชว่าถูก ให้สินบนจากทองคำแท่ง
อืม
แล้วเราจะไป ตีอกชกหัวได้ยังไงล่ะครับว่าเออเราปราบปรามการทุจริตไม่ได้ก็ที่มาของปปชมันเป็นอย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทองคำแท่งเนี่ยไปให้สินบนปปชประเทศนี้ก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นใครก็ตาม พรรคไหนก็ตามแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ก็ตามนะ ถ้ามีส่วนร่วมในการหัวสวคุณอย่าไปเลือกเลย
อืม
มันสร้างความเลวร้ายกับบ้านเมืองเราก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่สนับสนุนความเลวร้ายอย่างนี้
อืม ค่ะ คือในช่วงหนึ่งถ้าย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้วเนาะ มันก็เหมือนกับสู้กันกับระบอบทักษิณที่บอกว่าเนี่ยกินรวบเหมือนกัน เพราะว่าไปแทรกแซงแทรกซึมแทรกซื้อในส่วนขององค์กรอิสระต่างๆ แล้วยุคนี้เนี่ยมันแตกต่างไปจากเดิมยังไงคะ มัน <chuckles> มันย้อนหรือเปล่าตอนนี้ หรือหนักกว่าหรือยังไง
เอ่อผมว่ายุค
อืม
มันมันเป็นพัฒนาการ
อืม
คือคือคุณทักษิณมันอาจจะเป็นยุคของอนาล็อกมั้ง
<chuckles>
นะครับแต่นี่มันยุคดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองคนไหนนะครับที่บอกว่ารังเกียจการยึดอำนาจ
เออ อืม
นะครับมายึดอำนาจและมาฉีกรัฐธรรมนูญแล้วก็เข้าไป เสวยอำนาจนะครับโกงไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาจากประชาชนถ้าคุณเห็นว่าการยึดอำนาจ จากปลายกระบอกปืนของทหารเนี่ยเป็นสิ่งเลวร้ายในระบอบประชาธิปไตย คุณต้องไปด่าคนที่หัวสวด้วย
อืม
เพราะการหัวสวนี่แหละครับ มันก็คือการฉีกรัฐธรรมนูญเหมือนกัน ถูกไหมครับแต่มันเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญโดยโดยพลเรือนผมคิดว่านี่ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญนะ
อืม
คือคุณฉีกรัฐธรรมนูญเลย
อืม
แต่เป็นการฉีกรัฐธรรมนูญโดยพลเรือนไม่ได้เป็นการฉีกรัฐธรรมนูญโดยทหาร
อืม
คนเลยมองไม่ค่อยออกคิดได้ยังไงล่ะครับว่าหัวสวเนี่ยมันต้องเป็นสัดส่วนเท่านั้นต้องเอาคนมาลงกลุ่มนั้นเท่านั้นเท่านั้นและต้องไขว้กันอย่างนั้นอย่างนั้น
อืม
ใช้คอมพิวเตอร์มหาศาลเลยมาคิดอันนี้เป็นการฉีกรัฐธรรมนูญเลยนะนี่แหละปฐมเหตุของความเลวร้ายทั้งหมดของบ้านเมือง
อืม แต่กลายเป็นว่า
ทีนี้เราวกมาถึง
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ กลายเป็นว่าเรื่องฮั้วสวก็เงียบไปอีก
ก็นั่นนะครับ มันมันจะไม่เงียบยังไงล่ะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อ ดี เอส ไอ ตอนแรกก็ขึงขังดีใช่ไหมครับตอนหลังก็เหมือนจะ หมดแรงเอาดื้อๆครับ <laughs> ปปช มันต้องมันมันต้องลงลงเอยอย่างนี้ผมนี่ก็ ทำใจอะครับว่าคือถ้ามันเริ่มต้นอย่างนี้เหมือนเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดครับ
อืม
พอเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยเราอย่าไปคิดเลยครับว่ากระดุมเม็ดที่สี่เม็ดที่ห้ามันจะถูกหรือเปล่ามันก็ต้องผิดตลอดเพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นนะครับนี่อย่าคิดอย่าอย่าคิดว่าผมกำลังหาเสียงในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
อืม
ต้องเริ่มต้นสร้างการเมืองที่สุจริต นะครับแล้วก็โปร่งใสนะครับการเมืองสีขาว พรรคการเมืองนักการเมืองเมืองไหนก็ตามถ้าไปหาเสียงนะครับแล้วไม่ซื้อเสียงคุณเลยไม่เก็บบัตรประชาชนคุณเลยคุณเลือกเถอะครับ เลือกเถอะครับ
อืม
ไม่ต้องเลือกประชาธิปัตย์ก็ได้ถ้าประชาธิปัตย์มันซื้อเสียงไม่ต้องเลือกครับ พรรคนายกนายขอบ้าบอคอแตกอะไรก็ได้แต่มันไปเดินต๊อกต๊อกต๊อกนะครับแจกบัตรและไม่ซื้อเสียงเลยเลือกเถอะครับอย่าไปสนับสนุนการเมืองสีเทาสีดำให้เกิดขึ้นในประเทศนี้อีกเลยครับ
เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องของคดีฮั้วสวบังเอิญวันนี้ค่ะคุณนิพิฏฐ์คะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกำลังจะมีการชี้ขาดคดีของคุณภูมิธรรมแล้วก็คุณทวีนะที่ทางสวเขาไปกล่าวหาว่าเนี่ยแทรกแซงในเรื่องของการทำคดีฮั้วสวคดีนี้เนี่ยถ้าคุณทวีหรือคุณภูมิธรรมรอดหรือไม่รอดเนี่ยมันจะไปพันกับคดีฮั้วสวที่มีอยู่ยังไงไหมคะสัมพันธ์กันไหม
มาผมผม ผมว่าผมว่าแยกออกจากกันได้
อืม
นะครับแยกออกจากกันได้คือเอ่อ ถ้าคุณทวีกับคุณภูมิธรรมใช้อำนาจโดยไม่ชอบนะครับโดยไม่ชอบไปไปกดดันนะครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับให้ทำคดีหัวสวเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของเขานะ
อืม
นะครับทีนี้เราต้องไปดูเนื้อเนื้อของสำนวนว่าเอ่อที่ที่เขาสอบสวนมาเนี่ยพยานหลักฐานที่เขาได้มาเนี่ยมันได้มาโดยชอบไหม
อืม
นะครับและพยานหลักฐานที่เขาได้มาเนี่ยนะครับมันรับฟังได้ไหม นะครับถ้ารับฟังได้นะครับว่าเป็นเป็นการหัวเนี่ยมัน มันก็ต้องหัวอยู่ดีอะครับ
อืม มันมันคนละพฤติกรรมถูกไหมคะ
นะครับมัน มันใช่ใช่ใช่เอ่อผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ครับใน
อืม
เอ่อในคดีอาญาเนี่ยนะครับสมมติว่า เอ่อเราไป จับกุมผู้ต้องหาเดี๋ยวนี้มันมีพรบอุ้มหายอยู่แล้วมันไม่ก็เกิดขึ้นแล้วเมื่อก่อนเนี่ยครับเวลาตำรวจไปจับผู้ต้องหาเนี่ยจะบังคับขู่เข็นบ้างตบบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมเจอประจำนะครับเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม อืม
คดีแบบนี้มันมีประจำแต่ว่าการที่เราไปจับและไปขู่บังคับผู้ต้องหาไปตบไปทำร้ายเขาเนี่ย ถ้าถ้าอยู่ในกระบวนการจับกุมเนี่ยนะครับ ไม่ทำให้การสอบสวนนั้นไม่ชอบ แต่ว่าเมื่อเราจับก็มาถึงสถานีตำรวจแล้วกระบวนการสอบสวนเริ่มสอบสวนแล้วไอ้อย่างนี้แหละครับถ้าคุณเอาไปเอาน้ำไปราดเขาแล้วไปไฟไปช็อตเขานะครับคุณไปซ้อมเขาอย่างนี้การสอบสวนไม่ชอบได้ยกฟ้องเลยผมเคยมีคดีเรื่องหนึ่งนะครับนะและนี่อยู่ในศาลฎีกาเป็นเป็นบรรทัดฐานเลยศาลฎีกาตัดสินเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ค่ะ อา อืม
บ้านผมเมื่อก่อนมันลักวัวกันเยอะ
อา
พอลักวัวเยอะเนี่ยพอลักวัวปั๊บเนี่ยก็ต้องเอาวัวไปแอบไปก่อนซุ่มไว้ก่อนในป่าถูกไหมครับทีนี้เจ้าของก็ซุ่มอยู่ถ้าก็ตามได้ว่าเฮ้ยก็เอาวัวไปซ่อนอยู่ในป่าตรงเนี้ยตำรวจก็ไปแจ้งความตำรวจตำรวจก็ไปจับนะครับไปจับได้ในขณะที่โจรกำลังจะไปแก้วัวตัวนี้ออกไปไปที่อื่นพอจับได้ปั๊บ
อา
เอ่อตำรวจก็ เอ่อเขารับสารภาพแล้วก็นำมาที่สถานีตำรวจ
อืม
รับสารภาพหมดนะพอรับสารภาพเสร็จก็เขาเรียกว่าทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อืม
พอไปถึงบริเวณที่เขาซ่อนวัวอยู่เนี่ยพนักงานสอบสวนก็ คุณเอาวัวมาล่ามไว้ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
มันก็ชี้หมดนะครับบริเวณป่านี้วัวซ่อนอยู่ตรงนั้นตรงนั้น พอเสร็จกำลังจะนำขึ้นรถกลับที่สถานีตำรวจพนักงานสอบสวนวันนี้ยังคุยกับผมอยู่เลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
พนักงานสอบสวนแกบอกเฮ้ย ถ้ามึงไม่กินขี้วัวนะมึงไปไม่ถึงโรงพักแน่
อา
เมื่อก่อนก็ขู่กันอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไอ้ไอ้คนไอ้คนที่ลักวัวเนี่ยมันก็ตายไปแล้วแหละมันเป็นสิบแปดมงกุฎพอมันกลัวมันคิดว่าไปกลางทางตำรวจต้องยิงมันแน่มันก็นิ้วเนี่ยครับนิ้วชี้เนี่ยไปไปจิ้มที่กองขี้วัว
อืม อืม อืม
แล้วเอามาแตะที่ปาก
<chuckles>
แล้วแล้วก็ไปที่โรงพักผมสู้คดีเรื่องนี้ว่าการสอบสวนไม่ชอบ
เออ อา
สรุปว่าศาลฎีกายกฟ้องนะครับ
อืม
อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันผมเปรียบเทียบของคุณทวีของคุณภูมิธรรมนะถ้าถ้าคุณไปแทรกแซงเขาความผิดเฉพาะตัวคุณเกิดขึ้นแต่ว่าเนื้อ
ค่ะ
นะครับเนื้อของสำนวนเนี่ยมันฟังได้ไหมถ้าฟังได้มันก็เป็นว่าอยู่ดีครับครับ
ก็คือเปลี่ยนรูปคดีไม่ได้
ใช่ครับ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 
อืม แล้วลอง ฟันธงสักหน่อยไหมคะว่าสุดท้ายคดีฮั้วสวน่าจะจบยังไง
ผมอย่าว่าผมอคติเลยนะครับ
อืม
เอ่อคือเราสู้กันเรื่องแบบนี้จนจนผมนี่เหนื่อยแล้วสำหรับการสู้ เรื่องแบบนี้ในประเทศนี้นะครับยิ่ง เอาแล้วเนี่ยเราก็กำลังพูดย้อนอีกยิ่งเราเห็นว่า เอ่อศาลรัฐธรรมนูญมายังไงด้วย
อืม
อันนี้ศาลรัฐธรรมนูญบางคนนะครับเราไม่ได้ว่าทั้งหมดนะแต่ว่าถ้าองค์กรเหล่านี้นะครับ มันเริ่มต้นมาจากการหัวของผู้ให้กำเนิด มันไปไม่ได้จริงๆครับ มันไปไม่ได้จริงๆทั้งการปราบปรามการทุจริตของนักการเมืองและข้าราชการซึ่งปปช.ต้องดำเนินการเนี่ยเมื่อปปช.จะเท็จจริงไม่รู้นะครับแต่มันลึกไปถึงขนาดว่าคุณถูกกล่าวหาว่าให้สินบนได้ด้วยทองคำแท่งอย่างนี้มันจบแล้วการปราบปรามการทุจริต นะครับแล้วก็
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญ โอเคนะครับท่านได้รับการเลือกตั้งมาแต่ว่า มันมีอธิบดีบางคนนะครับซึ่งท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการปกครองเลยสวก็โหวตท่านเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ได้รับเลือก อืม
ขนาดอาจารย์ที่สอนเรื่องรัฐธรรมนูญสอนเรื่องการปกครองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เนี่ยยังแพ้อธิบดีเลยผมว่ามัน บ้านเมืองนี้มันก็ ไม่รู้สิครับมันจะพึ่งอะไรได้ครับ
อืม
ครับจนกว่าเราจะกวาดล้างระบบนี้ได้นะครับครับครับ
อืม สุดท้ายเห็นความน่ากลัวหรืออันตรายยังไงบ้างกับระบบนี้ที่มันกำลังดำเนินอยู่
ระบบนี้มันมันถูกกัด ถ้าถ้าถ้าระบอบประชาธิปไตยมันเป็นโครงสร้างของมนุษย์นะครับกระดูกสันหลังของประชาธิปไตยในเมืองไทยเพราะว่ามันถูกกัดกร่อนแล้ว
อืม
มันเดินยากแล้วมันไปไม่ได้แล้วมันมัน มันพยุงตัวยากมากเลยนะครับมันต้องดามมันต้องซ่อมกระดูกสันหลังนี้มันตรงขึ้นมาแล้วให้มันเดินได้ได้ นะครับถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้หรอกครับผมยกตัวอย่างเรื่องการเข้าสู่อำนาจด้วยการซื้อเสียงนี่ครับ
ค่ะ
ถ้าการเข้าสู่อำนาจด้วยการซื้อเสียงได้เนี่ย นะครับ มันก็ประเทศนี้มันก็ไปไม่ได้เลย มันไปไม่ได้จริงๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณซื้อแล้วคุณชนะเนี่ย โอ้ผมใช้ได้นี่ต่อไปผมซื้ออีก ผมต้องซื้อหนักกันอีก เมื่อก่อนนักการเมืองเวลาซื้อเสียงเนี่ยก็จะเอาเงินมาจากประโยชน์โพดผลที่เป็นกำไรจากการ ประมูลโครงการของรัฐในระดับใหญ่ถูกไหมครับโครงการห้าหมื่นล้านสามหมื่นล้านมันก็มีกำไรมาก็ไปซื้อเสียงกันเดี๋ยวนี้มันไม่พอแล้วเพราะไอ้ราคาของการซื้อเสียงเมื่อก่อนมัน
อืม
ร้อยยี่สิบเอาแม็กไปติดกับแม็กก็ได้บัตรเล็กร้อยยี่สิบแม็กแม็กแม็กเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันต้อง หนึ่งพัน อัพ
อืม
เพราะนั้นกำไรจากโครงการของรัฐมันไม่พอแล้วนะครับมันเลยต้องมาจากการพนันออนไลน์บ้างจากการหลอกลวงทางออนไลน์บ้าง นะครับมันไปหนักถึงขนาดนั้นแล้วมันก็ยากอยู่จนกว่าประชาชนจะปฏิเสธเรื่องนี้แล้วเริ่มต้นกวาดบ้านเมืองให้สะอาดใหม่เท่านั้นเลยครับ เริ่มต้นที่ประชาชนครับ